เกิดเป็นกระแสในโลกออนไลน์กับความน่ารักกวนๆของเจ้าเหมียวสีดำห่มผ้าขนหนูสีเหลืองใส่แว่นตาแต่งกายแบบแฟชั่นที่กำลังโด่งดังเป็นอย่างมากในโซเชียลมีเดีย
อ้ายคำเป็นหนุ่ม
ที่มียอดไลค์ถล่มทลายเป็นปรากฏการณ์ยอดฮิตของผู้ติดตามแมวตัวนี้
ท่าทางดูดี ห่มเหลืองหลายปี
ที่มีฉายาว่า
เทศที
อาตาแมวกลายเป็นแมวเซเลบที่ใครเห็นเป็นต้องหลงรัก
เงินเป็นทาง อ้ายคำสปอร์ต
พบกับคุณเกรียงไกรซื่อตรง
มีรถหรูหลายคัน
และเจ้าเหมียวจอนนี่แมวศุภลักษณ์
ผมอยากขี่เบนซ์โรลส์รอยแต่ก็จ่อยเงินไม่มี ทำไงดี บวชอย่างพี่ดี
ไม่ต้องแนะนำอะไรมากเลยเพราะตอนนี้โอ้ดังมากจริงๆนะฮะคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าตอนนี้แฟนคลับของเจ้าเหมียวเซเลบเนี่ยนะฮะอยู่เต็มห้องส่งไปหมดขอเสียงหน่อยสิจ๊ะ
อืม ค่ะ
เป็นไงล่ะมากกว่าเดอะสตาร์อีกนะจ๊ะ
มีทุกเพศทุกวัย นะ <laughs> ยอมนะคะ
เดอะสตาร์นี่หลบไปเลยนะขอต้อนรับนะฮะทั้งน้องเหมียวเซเลบสุดฮิตเนี่ยแล้วก็คุณเกรียงไกรด้วยสวัสดีครับ
เออ สวัสดีค่ะ
โอ้โหติดใจตรงคาถาบูชาแมวอะฮะ
อุ้ยตายแล้ว โอโอยังไงคะยื่นพุงให้ดูนิดนึง
อัตแมวนี่ น้าแมวตะกะปาทูมาวิตองมาปอเช่มาผู้ใดถวายสิ่งเหล่านี้ขอให้เจริญพุงนะคุณโยม
<laughs> คาถาของนี่อัตแมวเขานะคะคุณจอนนี่อายุเท่าไหร่แล้วคะพี่
โอ้โห
8 ขวบแล้วครับ
8 ขวบหนักกี่โลฮะ
ตอนนี้10 กิโลครับล่าสุด
10 กิโลแมวหรือหมูโอ้
มัด พี่หมายถึงพี่เขาถามพี่
ครับ
เจ้าของสมบูรณ์พอๆกับจอนนี่เลยอืม
น่ารักมากเลยดูสิทำไมมันตัวใหญ่กว่าปกติอ่ะคุณพี่
ก็เป็นแมวสายพันธุ์แท้ครับพอดีไปทำหมันด้วยก็เลยบวมออกข้างนิดหนึ่งแต่ว่า
ค่ะ
ด้วยโครงร่างเขาก็จะใหญ่โตอยู่แล้ว
อืมอืม
อ๋อคือต้องบอกว่าสุภลักษณ์เนี่ยนะฮะที่เป็นที่มาของชื่อสุภลักษณ์นี่เป็นชื่อของสายพันธุ์ของน้องเขา
ใช่ครับสายพันธุ์แมวไทยโบราณครับ
อืม
ทำไมไม่นี่ไงไม่ค่อยได้ยินไม่เคยได้ยินเคยได้ยินแต่อะไรวิเชียรมาศอะไรอย่างนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
คือตอนนี้สายพันธุ์นี้ถ้าพูดจริงๆก็คือเกือบจะสูญพันธุ์จากประเทศไทยแล้ว
อ๋อเหรอคะ
แต่ว่า เมื่อก่อนเป็นแมวที่เลี้ยงในพระราชวังครับแล้วก็โดนพม่ากวาดต้อนไปตอนกรุงแตก
ค่ะ โอ
ก็เล้ยไม่ค่อยพบในไทยมากเท่าไหร่แต่เดิม
ค่ะ ค่ะ
ดั้งเดิมก็คือเป็นแมวไทย
แล้วพี่เกรียงไกรไปได้เขามาจากไหนคะ
ไปเจออยู่ข้างบ้านญาติครับ
อ้าว
อ๋อ
ครับไปเจอตอนตัวเล็กๆอยู่
อ๋อคือไม่มีเจ้าของอะไรอย่างนี้เหรอคะโอ
ไม่มีเจ้าของครับเลยเอามาเลี้ยง
แล้วตอนได้มารู้ไหมพี่ว่าเป็นพันธุ์นี้
้
ไม่ทราบครับคือจริงๆถ้าพูดว่าข้อมูลแมวไทยคนไทยจะรู้น้อยมากแม้กระทั่งผม
อืมค่ะ
อ๋อ
พอมา ทำหมันทำอะไรแล้วเพิ่งมารู้ว่าเป็นแมวสุภลักษณ์แมว
นั่นแปลว่าตอนเอาเขามาเลี้ยงใหม่ๆนี่ตัวขนาดไหนฮะ
ตัวก็ผมว่าก่อนทำหมันก็ประมาณ7 กิโลครับตัวโตมาก
ค่ะอ้วนแล้วนะนะคะจะพุ่งเข้าหากล้องตลอดเลยจอนนี่นะคะเออ
แล้วนึกยังไงฮะถึงได้ ซนหรือไปจับน้องเข้ามาแต่งตัวอย่างนี้
อ๋อช่วงนั้นมีกระแสบวชแล้วรวยครับก็เลยว่าใครบวชก็รวยก็แมวผมก็บวชได้รวยได้
อ๋อสมี่คำไอ้คำไอ้คำเออ
เป็นครับนี่สแมวครับไม่ใช่สมี
เจ้าแมว
ครับสแมว
ถ่ายรูปเล่นๆก่อน
เออ
ครับ
แล้วก็ไปอัพลง
เออ
Facebook
ใช่ครับ
และอยู่ดีๆปุ๊บก็กลายเป็นว่ามีแฟนเพจของตัวเอง
ค่ะ อืม
ก็เดิมถ่ายลง Facebook ก่อนแล้วก็
ค่ะ
ทีนี้มันเยอะรูปมันเยอะจนเพื่อนเขาเบื่อแล้วว่ามีแต่รูปแมวก็เลยเปิดแฟนเพจ
ค่ะ
ก็ยังไม่ดังเท่าไหร่พอกระแส <laughs> บวชแล้วรวยดังตุ้มเดียว
นี่ตอบเองป่ะฮะเวลาตอบแฟนเพจตอบแฟนคลับ
เออเออ <laughs> พิมพ์เองหรือเปล่า เขาร้องนะเหงาเหงาเหงา
ส่วนใหญ่ก็จะวิ่งผ่านคอมอย่างเดียวแล้ว
วิ่งผ่านความอย่างเดียว
ค่ะเออ
มานอนทับหน้าคอมบ้างอะไรบ้างครับ
แต่คนที่เป็นแฟนคลับคนรักแมวนี่เยอะมากเลยนะเพราะเจ๊แหม่มเองก็เข้าไปดูเหมือนกันเข้าไปกดไลค์ในเพจเหมือนกันปรากฏว่าอู้ทุกคนแบบว่า
อืม อืม ค่ะ ใช่ไหม
ไม่พูดถึงคุณเลย พูดถึงแต่แมวอย่างเดียวเลย
ลืมพี่เกรียงไกรไปเลยเขามีศัพท์ว่าทาสแมวคนที่แบบเลี้ยงแมวแล้วก็เหมือนคือแมวไม่เหมือนสุนัขไงสุนัขเขาจะเข้าหาเจ้าของแต่แมวเนี่ยเจ้าของต้องพยายามแบบอุ้ยเอาอกเอาใจก็เลยกลายเป็นที่มาของคำว่าทาสแมว
ตัวนี้ไม่ใช่ทาสครับตัวนี้จะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะเรียกสาธุแมว
โอ้อ๋อเป็นแบบเหมือนพวกสาธุชน
คือแสดงว่าเป็นอัตแมวเนี่ยให้นุ่งห่มเหลืองงี้
เออเออ
ครับ
ให้ดูเป็นแมว
ค่ะ
ครับเป็นแมวที่ว่ามากกว่าแมวทั่วไปอีกขั้นหนึ่ง
อืม ค่ะ
อ๋อก็เลยเรียกว่าอัตแมว
up level ขึ้นไปครับ
อืมอืม
จับกระแสที่เมื่อกี้บอกไปแต่อีฉันว่าเปลี่ยนผ้าเถอะหาเพราะว่าดูเหมือนนางไปทำสปานะฮะ
ครับ
เหมือนนางไปอบตัวอบขมิ้นสมุนไพรอยู่นะฮะ
เอออะไรแบบนี้นะคะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมีคนติดตามมากดไลค์เพจเนี่ยเป็นแสนเลย
ประมาณ140,000ครับล่าสุด
โอ้โห
เยอะกว่าอีฉันอีกฉัน 120,000นะ
เยอะมากโอ้ยอมนางนะ
อีฉัน ทำมาหลายปีนะกว่าจะได้ 120,000นี่อันนี้มาแป๊บเดียว140,000 นะ
แพ้แมวโอ้ เจ๊ต้องนุ่งผ้าขนหนูแบบนี้บ้างเออเดี๋ยววันนี้ทะลุล้านเลยนะ
ส่วนใหญ่แฟนคลับที่เข้ามาเนี่ยเขาพูดถึงเนี่ยอัตแมวยังไงบ้างน้องจอนนี่ยังไงบ้าง
น่ารักจัง
ส่วนใหญ่เขาก็จะอินไปกับภาพที่เรานำเสนอผ่านทางภาพและข้อความส่วนใหญ่ก็เป็นเหมือนคลายเครียดนะครับเขาเข้ามาเครียดกับเรื่องงานเรื่องอะไรเห็นภาพแล้วยิ้มได้ก็รู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ
เราก็มีความสุขที่มีผลตอบรับแบบนี้
โอ
อย่างรูปเมื่อกี้เนี่ยที่เอาขึ้นเครื่องเป็นเครื่องบินส่วนตัวนี่คือไปตัดต่อเหรอฮะ
้
ตัดต่อครับ <laughs> เครื่องจริงไม่มีใครให้ขึ้น
ดิฉันก็งงว่าเอ๊ะถ้าเครื่องจริงแล้วก็มีเฮนะจ๊ะ
เออ นะคะอยากรู้จังว่ารูปไหนที่แบบเขาได้รับเรตติ้งเยอะที่สุดฮะไปถ่ายที่ไหนยังไง
เรตติ้งเยอะสุดนะครับแต่ว่าจริงๆไม่ได้ถ่ายกับผ้าเหลืองถ่ายล่าสุดนี้เลยกับน้องตัวเล็กๆห่อผ้าขาวเหมือนผ้าอ้อมนอนคู่ด้วยกันกับน้องแล้วก็
อืมค่ะ โอ้ ค่ะค่ะ
น้องก็ทำหน้าสงสัยว่าตัวนี้จะกินเขาไหม
อ๋อที่หันไปมองเด็กทารกต่างคนต่างมองกันอ๋อ
<laughs> ครับ
นี
แล้วทำไมถึงแบบมีอ
่
c เซสซอรี่อะไรต่างๆเพื่อให้มันดูเก๋หรือไงฮะทำไมต้องหลุยส์วิตตองทำไมแบบ หรือว่าให้เป็นคอนเซปต์ตรงนั้นเลย
ต้นฉบับ เป็นคอนเซปต์ครับถอดไม่ได้เลยคือวันไหนถ้าโพสต์รูปมีเสื้อผ้าอย่างอื่นไม่ใส่ผ้าเหลืองนี่มีคนถามสึกแล้วเหรอ
อ๋อ
หลวงปู่ไม่ใส่ผ้าผิดศีลอย่างงู้นนี่
เออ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 
คือคน
มันจะไม่ใช่จอนนี่นะ
จำได้แหละแต่คนก็จะรู้สึกว่าผิดคอนเซปต์ไป
ครับ ใช่ครับ
นะคะ
ทีนี้เวลาจับถ่ายรูปเนี่ยคือปกติเด็กก็ยากแล้วคือเด็กกับสัตว์เลี้ยงเนี่ยเวลาถ่ายรูปอะไรเงี้ยมันลำบากมากอันนี้จับเขายังไงเขาถึงนิ่งแบบนี้
ยาก
ส่วนใหญ่จัดท่าคือแฟนภรรยาจะเป็นคนจัดเขาจะเชื่อฟังกับแฟนเขาแล้วก็
ค่ะ
คือจะใช้เวลาไม่นานครับแป๊บเดียวประมาณสักไม่ถึงครึ่งนาที
อ๋อ
เขาจะเสร็จแล้วเขาถูกถ่ายทุกวันเขาจะรู้แล้วว่าถ้าห่อผ้าเนี้ยเดี๋ยวจะนั่งนิ่งๆนะแต่ถ้าไม่นิ่งเดี๋ยวจะต้องถูกถ่ายอีก <laughs> ก็เลยเขาก็ถ่ายทุกวันทุกวันวันละ
ค่ะ เออ
3-4 ภาพจนเขารู้แล้วนี่คือเวลาที่ต้องถ่ายภาพ
ค่ะ เขาก็ยอมด้วยนะคะชอบทานอะไรคะมีคุยกับเจ๊เออเห็นเจ๊เป็นปลาทูหรือเปล่าลูกไม่ใช่นะเอออย่านะ
ไอ้ลองแล้ว อย่ามาเขมือบเจ๊สิอย่า
ครับ
ของหายากฉันนี่รุ่นเก่ากว่านี่อีกนะสุ
กว่าจอนนี่อีกนะเออนะคะแล้วเขาชอบทานอะไรครับเป็น
อีกนะ
สด
พิเศษ
ก็ เขาเป็นโรคไตครับตอนนี้ก็เลยทานอย่างอื่นไม่ได้นอกจากอาหารควบคุมสูตร
อ๋อ
KD ซึ่งจะให้อย่างเดียวเลยเสริม
ค่ะ โอ้เหมือนแมวที่บ้านเลยเป็นไต
อาหารอะไรนะฮะ
อาหารควบคุมกับสูตร
อืม
KD เป็นสำหรับแมวเป็นโรคไตจะควบคุมพวกแร่ธาตุพวกนี้ไม่ให้เป็นพิษต่อ
อืม อ๋
อ๋อ
ไต
อาหารเม็ดอะไรอย่างนี้ทานได้
อ
ไม่ได้เลยครับต้องเป็นอาหารเม็ดจริงๆต้องเป็นอาหารสูตร KD เท่านั้นเป็นอาหารสำเร็จ
อืม อืม
พิเศษสูตรพิเศษ
คือโดยธรรมชาติถามนิดนึงว่าแมวอย่างเนี้ยซึ่งมันหายากโดยอายุขัยของเขานี่สามารถแบบมีอายุเหมือนแมวเก้าชีวิตเนี้ยก็จะรู้ว่ามันเขาเปรียบเทียบว่ามันแมวอายุยาวอะไรเงี้ยอันนี้เหมือนกันไหมฮะ
ค่ะ
คล้ายๆส่วนใหญ่แมวที่เขาเลี้ยงนั้นเคยเท่าที่ดูก็20 กว่าปี21 ปี
โอ้อยู่ได้นานขนาดนั้นเลยนะคะอืม
อยู่ได้ยังครับ แต่ว่าตอนนี้ก็8 ขวบ
ค่ะ
ตอนเป็นโรคไตใหม่ๆหมอบอกว่าอยู่ได้ไม่เกินอีก2
อืม
ปีหรอกตอนนี้จะครบ 3 ปีแล้วที่หลังจากเป็นโรค่ไต
อืม นี
อ๋อตอนนี้มีคนไปจ้างออกงานอีเวนต์เนี่ยฮะ
ค่ะ
เยอะครับ
อ้ำพัชราภาเธ
โอ้โอ้แล้วยังไง
งานไม่ค่อยว่าง
อเตรียมตัวไว้เลย
โอ้โอ้เราต้องเลือกงานยังไงคะมีการคัดเลือกยังไงว่าฉันจะไปงานนี้ไม่ไปงานนี้
ส่วนใหญ่ไม่ได้คัดนะครับรับหมดเลย
รับหมดเลยนี่
ช่วงนี้ ช่วงโอกาสปอบโปย
หนึ่งในนั้นคือห้าเช้าข่าวใหญ่เออ
เดี๋ยวก่อนรับหมดเลยเนี่ยเจ้าของสิรับนี่ไม่ใช่แมวรับนี่เอาให้เขาอยู่ดีกินดีหรือเปล่า
ช่วง ก็กินอิ่มนอนหลับสบาย
นะคะโอ้
ต้องดูแลเขาหน่อยนึงนะพาไปขัดผิว
ผัดสีชวีวันดู
ดื้อไหมฮะปกติ
ไม่ดื้อครับส่วนใหญ่แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าอยู่กับบ้านอยู่กับสถานที่เขาจะซนส่วนมาก
ค่ะ
คือจะต่างกับบุคลิกที่ถ่ายภาพลงส่วนใหญ่ก็จะอัพคลิปให้แฟนคลับดูว่าจริงๆเขาก็เป็นแมวไม่ใช่แมวอัมพาตแมวไซทานแมวไม่ขยับ
อืมอืม โอ้โอ้โอ้ <laughs> เขาเดินได้นะคะ
กระโดดสูงด้วย
นี่คือที่คุณเกรียงไกรจับนี่คือน้องพยายามจะลุกเดินซน
โอ้โดดได้ด้วย ค่ะจะ
ครับ
โดยธรรมชาติของแมวเพราะ
วิ่งเข้าหากล้อง
ครับ
ปกติแมวเขาจะไม่ค่อยอยู่นิ่งๆนะ
อืมโอ้ยอยากรู้จังว่าเขามีแฟนหรือยังเพราะว่าต้นตำรับดั้งเดิมเนี่ยเขามีหญิงนะเออแล้วนี่จอนนี่เขามีหญิงหรือ
ครับ
ฉันลืมถามอันนี้
เปล่าคะ
นี่
เพศอะไรฮะ
เพศผู้ครับ
เออก็กูถึงว่าไงหันไปมองเจ๊อย่างเดียวเลยเห็นไหมจะกินเออ
อ๋อ แต่ใส่แว่นเป็นเจ๊มากเลยนะฮะ
ก็
เป็นเจ๊จอนนี่มากเลยนะ
เดิ
เออ
มก็เคยมีภรรยาเคยมีลูก
จุดนี้
อ๋อเคยมีภรรยากับลูก
ก่อนมาบวช
เหรอฮะอ๋ออ๋ออันนี้เรื่องจริงใช่ไหมเรื่องจริงใช่ไหมแล้วภรรยากับลูกหายไปไหนคะตอนนี้
ครับ เรื่องจริงครับ ลูกล่าสุดก็โดนรถชนเมื่อ 4-5
ว้
โอ้ตาย
เดือนที่แล้วเขาก็จะเล่นคู่กันกับลูกผมก็จะถ่ายภาพซึ่ง
าย อืม ค่ะ
เขาจะเล่นกับแมวเขาตัวเดียวลูกเขาตัวเดียวภาพที่แมวนวดด้วยกันอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
จะเป็นแมวลูกเขาเพราะลูกเขาไม่อยู่เขาจะไม่เล่นกับตัวอื่น
ค่ะแต่เห็นว่าเขามีคู่จิ้นนะเจ๊เห็นไหมณเดชน์กับยาย่าเขาเป็นคู่จิ้นนี่เขา
ครับ
ใช่
เป็นคู่จิ้นกับแมวอโศกกับแม่มะลิใช่ไหมคะ
เดี๋ยวมีนัดครับเสร็จรายการนี้ก็นัดเจอกัน
นัดกับแฟนอุ้ยตายแล้ว
เดี๋ยวก่อนมีเจตนายังไงเนี่ยทำไมถึงไปจับไปจิ้นกันเนี่ย
ก็เขาแซวกันข้ามเพจเซลไปเซลมาก็แซวกันทุกวัน
อืม ค่ะ
ต้องจับมาเจอกันสักทีหนึ่ง
ครับ
เออ
เอ๊ะเขาเคยเจอกันยังเขาเคย
แฟนคลับเขาเรียกยังครับนี่ครั้งแรกในชีวิตเลย
โอ้ยเราต้องติดตาม
แล้วคิดว่าเขาเจอกันจะเป็นยังไงฮะ
ก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นครับเดี๋ยวจะอัพคลิปให้ดู
จะมีเปิดเวทีไหมฮะ
เอออะไรแบบนี้
อีฉัน อย่าเป็นเวทีแมวเลยนะฮะท่าทางจะดูแลลำบากนะ
เออเนาะ เออเดี๋ยวต้องดูว่าจะได้คู่หรือเปล่าจะปิ๊งกันหรือเปล่านะคะ
ความตั้งใจลึกๆเนี่ยนะฮะที่เปิดแฟนเพจขึ้นมาแล้วมีคนติดตามขนาดนี้เนี่ยลึกๆในฐานะที่เป็นเจ้าของเนี่ยรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจครับเพราะว่ารู้สึกว่าเราเหมือนเป็นสิ่งที่ทำให้เขาคลายเครียดได้เขาเครียดจากเรื่องงานเรื่องอื่นพอเขาเห็นภาพเขายิ้มได้เขาเราได้เขาส่งข้อความบอกว่า
ค่ะ อืม
คือเขายิ้มได้กับภาพพวกนี้ก็รู้สึกมีความสุขรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นหน้าที่แล้วที่เราต้องถ่ายภาพทุกวันวันให้แฟนคลับเขายิ้มได้
ค่ะ
ตื่นเช้ามาก็ต้องละเห็น
อืม
ใช่
นะ
หนึ่งแอคแล้วเดี๋ยวไปช้อปปิ้งบ้างเดี๋ยวไปอะไรบ้างนี่ไปกินนู่นกินนี่
สารพัดเลยอยู่ด
ล่าสุดี
อืม
จะคิดว่าจะทำยังไงต่อไปฮะสำหรับเรื่องคืออย่าไปเรียกว่าเป็นการสร้างกระแสเลยสร้างความสุขดีกว่าในใจเราคิดว่าน้องเนี่ยจะไปสร้างความสุขในอีกรูปแบบไหนบ้าง
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นรูปแบบก็ล้อเลียนข่าวอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
ก็คือจะภาพไหนที่เป็นข่าวเป็นกระแสดังในสังคมเราก็จะล้อเลียนผ่านทางจอนนี่ซึ่ง
อืม
อย่ามาล้อเลียนนะได้ข่าวว่าล้อเลียน
ผมว่า
<laughs>
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมอัพหน้าแข่งกับอีฉันนะฮะ อีฉันเคืองมากเลยนะกดอะไรก็ไม่อะไรด้วยนะฮะเพจนี้ศักดิ์สิทธิ์มากกดอะไรก็ไม่ยอมนะฮะ
เออ เออนะคะ โอ้เดี๋ยว ให้พี่เกรียงไกรรบกวนเลียนแบบเจ๊แหม่มวันหนึ่ง
ครับ
จะดูใครจะแซ่บกว่ากันนะคะโอ้อยากให้พี่เกรียงไกรฝากตอนนี้เนี่ยคนหันมาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเยอะแต่คือบางครั้งเนี่ยต้องเรียกว่าซื้อมาแต่เหมือนเลี้ยงเขาไม่ค่อย่ดีอ่ะ
ใช
ครับ
นะคะ
ก็คือคนเลี้ยงแมวนะครับจะต่างกับคนเลี้ยงสัตว์ประเภทอื่น
ค่ะ
คือแมวเนี่ยจะมีโลกส่วนตัวสูงคือเสน่ห์ของการเลี้ยงแมวคือเราต้องค้นหาความสุขของแมวให้ได้
อืม
แล้วก็พยายามตอบสนองให้แมวคือเราจะมีความสุขที่เห็นแมวมีความสุข
ค่ะ
เรามันเหมือนไม่เหมือนสัตว์ชนิดอื่นที่ว่าเอาอาหาร
อืม
มีอาหารให้เขามีน้ำมีอะไรให้เขาแล้วก็จบอย่างนั้นไม่ใช่ถ้าเลี้ยงแมวอย่างนั้นคุณอย่าเลี้ยงดีกว่า
ค่ะ
จริง
อืมจริง
พูดง่ายๆก็คือเรื่องใกล้ตัวนั่นแหละรักเขา
ครับ
ค่ะ
ดูแลเขา ก็พร้อมที่จะเอาเขามาเลี้ยงเนาะไม่ใช่เอาเขามาปุ๊บแค่หวังว่าชอบแล้วก็
ค่ะ อืมเบื่อก็ทิ้งละอืม
ทิ้งเขาขว้างๆอะไรอย่างเงี้ยน่าสงสารออกนะฮะได้อย่างน้อยก็เป็นมุมมองที่ดีแล้วก็เป็นกระแสของสังคมที่ตอนนี้ดังจริงๆ
นะคะ เนาะนะคะน่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราพาจอนนี่เขาไปเที่ยวดีกว่านะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่เกรียงไกรนะคะขอบคุณจอนนี่ด้วยนะสวัสดีค่
ขอบคุณพี่เกรียงไกรขอบคุณจอน
ครับครับ
ะขอบคุณ
นี่นะคะลูกขอบคุณนะคะลูกไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาคุณผู้ชมไปเช็คอินที่สยามก่อนลูกดิฉันไปแล้วค่ะ
<laughs> รู้สิรู้คิว รู้คิวมากเลย